สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พิมชาแนลจะพาเพื่อนๆไป Southport นะคะ Southport เป็นเมืองติดทะเลค่ะ อยู่ทาง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ
What?
มารับชมกันดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เมืองสวยเลยนะคะเป็นที่พิมพ์กำลังจะพาไปก็คือเป็นในตัวเมืองนะคะ พิมพ์ไม่ได้พาไปที่ทะเลนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่จะไปดูทะเลกันเนาะโอเค ตามพิมพ์มาเลยดีกว่า วันนี้พิมพ์จัดเต็มเลยนะคะกับชุดซัมเมอร์เลยค่ะ กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นนะคะ แต่สรุปว่าพอไปถึงแล้วโอ้ยหนาวค่ะ ต้องหาเสื้อแจ็คเก็ตมาใส่ นะคะก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ
That road, Pim?
แต่ว่ากางเกงไม่มีนะคะ ก็ทนหนาวไปค่ะ
I wish I got a house like that.
Wow, it's too big and fever.
Yeah, this is massive.
Yeah, I know.
It's a massive palace.
Wow. Yeah, I know.
And I got a clock. Let me do it. But I do it because I do.
And yeah, over there.
That church. You like that? Bigger. Let me, what is that?
What?
What is that?
I don't know. Maybe it's a language.
Angel. No, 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 no. <laughs> You can't knock the door. No one inside. Come on. <laughs>
Stand on here.
Yes, beautiful.
Right.
Wow.
1865.
1865. Wow.
These are graves here.
เออ นี่คือ graveyard นะคะ
Come on, you're not supposed to stand on graves.
Come on, come on ซีวะซีวะ อันนี้คือที่ฝังศพนะคะ
Someone's been there 150 years.
สุสานนะคะ มีอายุถึง 150 ปีเลยนะคะ Yes.
See them there? It's where people buried underneath.
อุ๊บ เย่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็มี เขาคงฝังไว้ก็100กว่าปีแล้วเนาะ แต่เรามีหลายที่เลย ตรงนู้นก็มีเห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่กล้าเข้าไปดู
1864, that.
What?
1864, someone was buried.
1864 ว้าว100กว่าปีอะคิดดู น่าจะมา100กว่าปีทั้งหมดอะตรงเนี้ย ตรงนู้นก็มีนะคะ ที่ฝังศพ เดินเข้าไปดุ่มๆเลยเมื่อกี้พิมพ์ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่ทราบว่าเป็นที่ฝังศพจะมีชี้ให้ดู เชิ้ตนี้สวยมากเลยอะดูเก่าแก่มากเลยอะตรงนู้นก็สวยมากเลยนะคะ ที่แหลมๆอยู่อุ๊บน่าจะเป็น church เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงหรือเปล่าสวยมาก Southport เป็นเมืองที่เก่าแก่นะคะ
Say again. No, we're not.
ดูจาก
We're in Southport. We're too far away.
ตึก
We
ลาบ้านช่องยังแบบเฮ้ย ยังสวยอยู่เลยอะ
Come on, let's go and find another
จริงๆแล้วพิมพ์มา Southport บ่อยนะ มา beach เนี่ย แต่ไม่ค่อยได้เข้ามาใน city นะคะ ดูนี่ เพื่อนๆ
Gimli. Bye.
สวยจริงๆเลย แม่ไทย อ๋อ มีร้านอาหารไทยตรงนี้ด้วยนะ แม่ไทย <laughs> Thai shop
Over inside there as well, mate.
These all people died in World War II in Southport.
World War Two or World One or World Two
That was one and two. But these all lived in Southport.
Yes.
You got many of them.
คืออันนี้คือจารึกของผู้ที่เสียสละชีพ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับโลกครั้งที่สองนะคะ คนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็เลยมา จารึก ชื่อไว้ให้เป็นเกียรติต่อลูกหลานเยอะมาก เยอะมากตรงนี้ด้วย เต็มเลย
Oh, walk up this way. Which way do you want to go there, Pip? That way or that way?
I know beautiful. สวยมากเลยอ่ะ
That was
ว้าว นี่ก็เป็นเหมือนกันนะคะ
Get over them.
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในใจกลางเมืองนะคะ แต่ก็มีสวนสาธารณะให้ได้นั่งให้ได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็มี
Yes, we see.
ดอกไม้สวยๆริมข้างทางนะคะ ดีมากเลยล่ะค่ะ
Just saying that they've improved these gardens now, they've protected them and that.
อืม อีกฝั่งถนนนะคะก็จะเป็นช็อปนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เดินยาวมากเลยนะคะ พิมก็เพิ่งได้ไปทานร้านอาหารก่อนที่จะมาเดินชมกันนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็เดินมาถึง church ที่แหลมสูงแหลมนะคะ แต่พิมไม่ทราบว่า church ชื่ออะไรนะคะ
ว้าวสูงมากเลย
แต่ก็เข้ามา ชมเพราะว่าสวยมากข้างในก็สวยมากเลยนะคะ คงความเก่าแก่ไว้มากเลยนะคะ
ตรงนี้เก่าแก่มากเลยนะคะ เราไม่รู้ว่า <laughs> สร้างมาเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เราก็จะอยู่แต่รอบนอกดู สวยมากสีบ่ะครับ สวยจริงๆ
Mummy, look.
ไอโนลูก
ตอนนี้เราก็ข้ามถนนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะกลับบ้านเราจะต้องไปซื้อของเล่น
แล้วก็ช็อปก็เยอะมากเลยนะคะแถวนี้
ให้เด็กๆก่อนนะคะเพราะว่าสัญญากับเขาไว้นะคะ
เยอะมากอ่ะ เป็นแบบโอ้โห เนี่ยแถวเนี้ยทั้งแถบเลย ทั้งแถบเลยมีแต่ช็อป
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
กับร้านอาหาร
ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย